วันนี้เรากำลังจะพาน้องหมาทั้งสตูดิโอไปเที่ยวที่ทุ่งนากันเราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนานมากแล้วนะครับไปปิกนิกกันแต่ว่าเรามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเพราะว่ากังฟูเนี่ยอยู่ในที่ร้อนไม่ได้อยู่นานกว่านี้จะหอบแหกแหกแหกนะครับทุกคนครับพาแก๊งหมีไปลุยทุ่งนากันเลย มาเยอะจังเลย
ประชาชนอัดแน่น
เยอะจังเลยโอ้เยอะแยะไปหมดอังปัง กังฟูอย่าแกล้งปังลูก ฟู ฟูอย่าแกล้งปังออกมาลูกมานี่น้องปังมานี่ลูกมาป้ามาช่วยแล้วปังมานี่แล้วสารสารกลัวไหมลูกสารก็น่าจะกลัว สารลูกมานี่มา สารก็ขี้กลัวโอ้มานี่มานี่ไม่ต้อง moonwalk มาหาป๊าป๊าเร็วๆหนูกลัวกังฟูไม่ได้กลัวป๊าป๊าลูกมานี่ลูกเออมานี่มาเอาสารเอาสารไปด้วยเจอกันที่ทุ่งนานะครับ
ใช่โอเคครับ
สวัสดีครับ เย้ลูกๆจะไปเที่ยวแล้วนะคะ
พี่อะต้องมายกกังฟูมันว่า
กังฟูกังฟูโดดเองไม่ได้หรอกลูกไอ้กังฟูปูปูตัวเล็กของป๊าป๊าก่อนปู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 
โอ้ โหกลับไปนะ
กังฟูตัวเล็กของป๊าป๊านะ
มามา
นี่ กังฟูไปทุ่งนาแล้วกังฟูต้องปกป้องน้องๆนะลูกหมาจรมากังฟูต้องปกป้องนะครับอังปังปังไม่ต้องกลัวลูกโอ้กลัวกลัวกลัวเนาะปังมาอังปังไม่เคยมาเที่ยวใช่ไหมครับตอนแรกว่าจะพามาเล่นโคลนสงสัยจะเป็น อี พี โคลน อี พี อื่นเพราะว่าทุ่งนาเนี่ยครับทุกคนเขียวขจีมากเลยมันทำให้ลงไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะเก็บเกี่ยวย่า กังฟูตามมาสิ มาเข้ามาลูกมากังฟูไปไหนลูกเลยลูกเลย เดินมาเลยเดินมาเลยกังฟูไม่ทำลายข้าวเขาลูก อุ้ยมาแล้วมาแล้วเจ้าถิ่นมาแล้วเจ้าถิ่นมาแล้ว เฮ้ยระวังนะระวังนะเจ้าถิ่นมาไล่แล้วกังฟูเดินมาเร็วๆ
เห่าจังเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนั้นน่าจะกัดแน่นอน
โอ้ย โอ้ยบวก เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลยเลยเขาวันนี้นี้นี้นี่เป็นเถียงนาที่เราเคยมาเล่นโคลนกันนะครับทุกคนนะ
เพิ่มเสียงได้ด้วย
โอเคเดี๋ยวพี่อู๋จะสำรวจก่อนนะครับว่าน้ำบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถลงไปเล่นได้หรือเปล่าต้องระวังตอไม้นะครับผมโอ้มันฟาดคอนลูก
ไหน
ไอ้ เอ๊ะโอ้ยเกือบเหยียบแล้วเอาฟง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดิมนะแบบป๊าขอไปสำรวจให้กูก่อน
ให้ป๊าป๊าลงไปสำรวจก่อนนะ
โอ้โหโอ้โหด้านล่างนี่มีตัวอะไรเปล่าวะบอส
อะไร
มานี่
เอาอีกแล้วเหรอ
บอสบอสอยู่จุ่มเป็นเพื่อนพี่หน่อยดิบอสนั่งตรงนี้แล้วก็จุ่มขาให้พี่รู้สึกว่ามีเพื่อนหน่อยดิเอ
มันลึกเย็นไหม
อ
อุ้ยมันลึกไหมอะ
ลึก
ป๊ามันเดินไป
โอ้ โอ้
วิลึก
หุย อุ้ย
ลึกมาก
อุ้ยแล้วอย่างงี้ลูกๆอ้าว
เกิน มีตัวไหนอยากจะมาหาป๊าป๊ามั่งคะหนูเหรอ หนูเหรอมาลูกมามาป๊าป๊า หนูรู้ทันเหรอ
ฟ้าหนี
นี่ก็ฟูจะโชว์ให้ดูนะป๊าป๊า มันจะตก นี่ของแท้ของแท้ของจริงครับพ่อแม่พี่น้องกังฟูหมาโคน
โอ้โห
ผู้ใดว่าผมหมาหิมะพ่อแมนหมาโคนครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะยืนยืนเองได้ไหม
โอ้โห
อย่าให้กังฟูยืน
ยิ้ม
ไปไปไปออกทางของชายจะขึ้น ขึ้นได้ไหมครับลูกว้า
โอ้
ไม่มีหอยด้วย
พี่สดชื่น
หอยพวกนี้เราสามารถเก็บมากินได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราเตรียมอาหารมาพี่เมย์
เออ
เออเดี๋ยวเราค่อยกิน โอเคครับทุกคนครับพักกินขนมกันก่อนดีกว่าจะได้มีพลังครับทุกคนไปเนี่ยเราจะพักกินขนมนะครับผมสแน็คแจ็คสองรสชาติใหม่นะครับผมห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ
ได้
spicy นะครับทุกคนนะอร่อยเด็ดเผ็ดมันนะครับทุกคนนะ หอมหอยเชลล์ย่างมากๆนะครับทุกคนแปลว่าอีกรสชาติหนึ่งก็ไม่แพ้กันเลยนะครับผมห่อสีชมพูสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่วนะครับทุกคนนะรสชาตินี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับผมเพราะว่าใส่ข้าวคั่วจริงๆเต็มๆนะฮะ เคี้ยวสนุกเคี้ยวมันขึ้นไปอีกนะครับทุกคนนะ
ถึงจะเป็นคำเล็กๆแต่ให้รสชาติที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับขอท้าให้ทุกคนไปลองนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับทุกคน
ไปหากินกันนะ
เย้ เฮ้ยไอตอนนี้เรามากันทั้งหมด ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเราอยู่กันได้ประมาณอยู่ประมาณ สี่สิบ นาที
เออ
เผื่อเวลากินข้าวกันอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเราเล่นกันได้อีกประมาณแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเพราะว่ากังฟูเนี่ยมันจะร้อนแล้วนะอ่ะมีใครอยากเล่นน้ำกับป๊าป๊าบ้างนะ
มาเฟียกับพี่เมย์
แล้วตัวอื่นไม่มีเหรอ
น้องฟองลงได้หรือเปล่าอ่ะ
ฟังฟังก็อยากลง
น้องฟังอ่ะฟันๆก็มาได้นะใครจะมาป๊าป๊ารอเลย
โอ้โห รสชาติเป็นจังได
มาหาป๊าป๊านะลูกเอาไว้มา อุ้ยป๊าป๊าอยู่นู่นลูกป๊าป๊าอยู่นู่นกลัวกลัวครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกครั้งแรก
โอเอก่อนโอเอก่อนโอเอก่อนมาป๊าป๊าปล่อยเลยมาป๊าป๊ามาไปมาอู้เก่งจังเลยลูก อู้เก่งจังเลย
เก่งจังเลยมาเฟีย
เดี๋ยวเอานักซิ่งผมไปด้วยไหม
เอาเอานางซิ่งนางฟอง
นี่นักซิ่งระดับหนึ่งช่องไฮเอ็น
ค่ะบ้านไปได้นี่อันนี้เดี๋ยวปั๊มปะปั๊มปะแปมแปมปั๊มปั๊มแปมแปม ปั๊มปะปั๊มแปมแปมไก่แล้วเอาเอาเพลินแล้วเพลินเพลินเพลินแล้วอ่ะนี่จำเก่งจังเลย อ่ะปิดปิดฐานให้หน่อย เอาฟงมานี่ลูกมานี่เร็วฟงเออ เอาฟงมานี่ลูกเอาฟงมานี่ลูก เอาฟงทำได้ หาน้ำฟาง
น้องกวางอ่ะโอ้คู่รัก
โอ้ย อุ้ยคู่รักอุ้ยรักกันหลายอุ้ยอุ้ยมันก็สิรักกันหลายเนาะ อิจฉาจังเลยครับ
เฮ้ยอังปัง ตัวเท่าขากังฟูเอง
โอ้ยตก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 อังปังอังปังอุ้ยตกตกตกอังปังอุ้ยตกตกตกอังปังอังปัง
เฮ้ยคู่รัก
อันนี้ไงก็ว่ายน้ำกันอยู่นะ น้องปังอ่ะ
มีขาจุกเลย
น้องปังทำยังไง เฮ้ยทักษะมาแล้ว แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกัดไม่รู้เจ็บ
อะไรกันตรงไหน
ขอจับตูดหน่อย
ตรงนี้เหรอจริงเหรอ จริงเหรอ
เจ็บเจ็บ
จริงเหรอมันกัดตูดบอสเหรอ
ตอนโดดอะไรแทงตูดไม่รู้เจ็บอ่ะ
ชิบหายแล้ว
อดอดทนมานานแล้ว
จริงเหรอ โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้อะไรเข้าด่าง
ขึ้นไปก่อนไหมบอสขึ้นไปก่อนไหม
ไม่เป็นไรได้อยู่
ในนี้อาจจะมีจระเข้ว่ะ ขึ้นไปก่อนกังฟูทำอะไรพี่ก๊อต
กังฟูมาฉี่
มันตกมันขึ้นไม่ได้พี่ก๊อต มาเลยค่ะ คุณหมูมาเลยค่ะลูกสาวของป๊าป๊ามานี่เลย
ใส่ห่วงยางมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยนั่นพุงนั่นพุง
นี่สาวอยู่ที่ท่าน้ำเหรอลูก
หนูก็ลงมาสิลูก ไปลูกป่ะปอมแปมนะลดความอ้วนหน่อยคุณหมอบอกให้หนูลดความอ้วน เออเข้ามาลูกมาหาป๊า เก่งมากเลยอู้เก่งมากเลยอู้เก่งจังเลยเก่งจังเลยลูก <laughs> บ้านบ้านเก่งไหมบ้านชนใบบนใบบนลูกเออเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ อ่ะป้ามา เออเฮ้ยกังฟู ลงไปไม่ได้ลูกลูกเขาจะด่าพ่อมานี่ มานี่
บอกว่าผมไม่รู้
ไม่ได้อันนี้ไหนลงมาโอ้ยสภาพมันคือเป็นจังซี่เหรอฮะ ฮะตอนนี้กังฟูน่าจะร้อนแล้วนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะฝึกน้องสันว่ายน้ำแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราทำอาหารกินกับลูกๆลูกๆก็ยังไม่กินข้าวกันนะครับ ใช่น้องสันกวนไหมลูกน้องสันลองลงมาสิ
ไม่ต้องกลัวให้กำลังใจ
กลัวกว่าเดิมอีก
น้องสันน้องสันน้องสันไม่เคยว่ายน้ำเดี๋ยวลองฝึกหน่อยเนาะเดี๋ยวเวลาหนูตกน้ำเนี่ยหนูจะได้รอด
เออ
โอ้หน้าตาเป็นกังวลสุดๆเลย <laughs> เขาปอมแปมมาปอมแปมมา โอ้โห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 
เครื่องเก้าร้อยแรงหมา
โอ้ย
โคตรแรง
ยังไม่รู้ว่าต้องตียังไง
หนูต้องว่ายน้ำเป็นหน่อยนะลูกนะเข้าใจไหมครับ
มาเรียก
คนสวยอ่ะปอมแปมนะโอ้โหโอเคโอเค
โอ้โห
อ่ะเราไม่บังคับไม่บังคับไม่บังคับไปไปไปขึ้นไปไปไปน้องสันเขายังไม่มีบ้านนะครับทุกคนนะตอนนี้เนี่ยน้องสันคือหมาที่ช่วยมาจากสุสานนะครับทุกคนตอนนั้นเขาตัวสั่นมากเลยนะแล้วก็มีลายเต็มตัวไปหมดเลยครับทุกคน
ใช่ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ
แล้วก็โตแล้วด้วยนะครับก็เลยจะประกาศหาบ้านให้น้องนะครับจริงๆแล้วน้องน้องคนนี้ชื่อสันเพราะว่าเขาสันโดษเขาขี้กลัว ถ้าเกิดมีใครที่อยากได้นะครับติดต่อมาที่แฟนเพจอู๋จุนHI-END
ใช่
ได้เลยนะครับ
เอ
ใครอยากรับหนูไปเลี้ยงติดต่อได้เลยนะคะ
ใช่ อีกตัวนึงก็คือน้องปังนะครับน้องน้องอังปังมาที่สิน้องอังปัง
ปังที่ไหน
น้องอังปังเนี่ยเกิดจากการที่เราไม่ได้ช่วยมาแต่ว่ามีคนมาบอกว่าเราซื้อสั่งซื้อแล้วมาไว้ที่หน้าสตูดิโอเรานะครับซึ่งเราไม่ได้สั่งซื้อนะครับทุกคนแล้วน้องเขาน่ารักมากน้องฟังมา อ่ะโอเคไปพี่ทุกคน
เฮ้ย โอ้
มึงอีกแล้วเหรอ เราไปช่วยกังฟูก่อนโอ้ยมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร มันสนุกอะไรขนาดนั้น มุ้ยดูดูเหมือนเขาละมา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 
สิงโต สิงโตหนองคอง
เอาเลยเราด้วยนึกว่าจะว่ายมาหา
สนใจผม
ไม่ต้องสนใจผมผมโอเค อ๋อเดี๋ยวครับอ่ะเขาจะไปไหน อ๋อเขาไปขึ้นด้านหน้าอ่าโอเคโอเค
แล้วก็ลงมาใหม่
แล้วก็ไปโดดตรงนู้นใหม่เหรอ อ่ะขึ้นใหม่อ่ะ อ่ะสนุกเขาแหละ อ่ะมันร้อนอ่ะเนาะเอาฟ้าก็เข้าใจอยู่มันร้อนนะลูกเออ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 เอาพี่ไม่ปล่อยทุกตัวเลยโอ้โห
รักรักกันมาก
อ่ะฟูขึ้นไปสิลูกฟูขึ้นไปให้ป้าหน่อยไม่เล่นแล้วครับ
ขึ้นมา <laughs> ก็ผมชอบเล่นนะครับมันเย็น
ฟูขึ้นไปลูกนะ
มาฟูมา
ดูมันไม่ยอมขึ้นมันเช้าไว้อ่ะ มันไม่ยอมกลับบ้านเร็ว
เออ
พอแล้วนะไม่โดดแล้วนะขอร้อง ไม่เอาแล้ว เอาป้าไม่ไหวแล้ว
นี่วันนี้เรามีเมนูบาร์ให้น้องหมานะเจ็ดตัว
ว้าว
โอ้โหมันเยอะมาก
โหเยอะมาก นี่อ่ะกินข้าวครับโอเคอันนี้ของน้องฟองอ่ะกินลูก
อันนี้ของฟันฟานฟงเฟียนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันในรถเลยนะครับเขาอยู่ในรถกัน โว้
เอ
we got fire baby มา
อ
เวฟ
นี่
โอ้ เดี๋ยวเราเพียงซุปหน่อยครับผม ว้าว
กลิ่นหอมมาก
แก๊งหมีก็เริ่มโวยวายแล้วนะครับ เริ่มโวยวายกันแล้วอ้าวอังปังออกลูกเจลเจลอังปังออกลูกเดี๋ยวเราจะลงน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะครับผมเป็นน้ำจิ้มสุกี้สไปซี่
เฮ้ย ดี เฮ้อ
เสีย
เดี๋ยวเราราดลงไปเลยเอากระจายกระจายหน่อยพี่เม
มาลาดเลย
โอ้
ย์ ตรงนี้ด้วย สวยสวยสวย
โห
สวยสวยขอขอประเดิมได้ไหม
ได้
คำแรกเลยนะ โอ้โห
อืม
อร่อยมาก
ใช่ไหม
หมูร้อนๆนุ่มๆบรรยากาศดีๆนะครับผมกับลูกๆและเพื่อนๆเรานะครับไหนครับ อือหือ
อืม
แซ่บมาก
แซ่บมากอร่อย
อือหือ
หมูหมักที่พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์หมักด้วยมือของแม่ค้า
โอ้โห
อือหือ
ควันร้อนๆ
นี่คือปลาหมึกที่พี่เมย์จับมาตอนฟลามิงโก้เปล่า
ไป เฮ้ยพี่เมย์ไม่ทำอะไรเลยคลิปนั้นน่ะอย่าไปพูดถึง
เอา แล้วบอกว่าเป็นคนห่วงเหรอ
นี่เป็นตัวถ่วง
ไม่
โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะกินเนื้อย่างกันแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวกินเผื่อนะ
ได้แล้วก็เดี๋ยวจะรีบกลับไปอาบน้ำนะครับทั้งเจ็ดชีวิตแล้ว
งานหยาบ
แต่ว่าก่อนไปอยากเล่นน้ำอีกรอบนึงอ่ะ
อ้าว เฮ้ยจัดเลยไหมอ่ะเอ้ยไปแล้วครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเลย
ได้ไหม เออ
เดินมาเลย สุดท้ายนี้ <laughs> ฝากสแน็คแจ็คสองรสชาติใหม่ด้วยนะครับทุกคนนะสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่วแล้วก็หอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy นะครับทุกคนถึงจะเป็นคำเล็กๆแต่ว่าได้รสชาติที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปหาลองกินกันที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะจ๊ะว้าวว้าว ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย
โดนน้ำอีกแล้ว
เนี่ยมันจะโดดน้ำอีกแล้วมันจะโดดน้ำอีกแล้วกังฟูครับกังฟูมานี่หน่อย วันนี้กังฟูโดดน้ำไปหลายรอบมากนะครับทุกคน จ๊ะเอ๋ ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้นมาเย้
รถอยู่ไหน
ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น อย่า จั่ว สามสองหนึ่งกลับบ้านครับ
โหเต็มรถ
ไปแล้วครับทุกคนสุดสลายบ๊ายบายจ้า